เอเปควันนี้เมนูอาหารไทยนะคะที่เป็นเมนูแนะนำแล้วก็เมนูขึ้นชื่อที่จะมาพร้อมเสิร์ฟกันนะคะให้กับทางด้านของผู้นำเอเปคได้รับประทานกันเนี่ยเราต้องไปดูกันแล้วนะว่าวันนี้เมนูนี้มีอะไรเด็ดๆไปติดตามกันค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประชุมเอเปค 2022 และที่พลาดไม่ได้ก็คืองานเลี้ยงกาลาดินเนอร์ ผู้นำเขตเศรษฐกิจในคืนวันที่ 18 พฤศจิกายน จัดขึ้นที่หอประชุมกองทัพเรือ ซึ่งประเทศไทยได้จัดเตรียมอาหารไทยที่ผ่านการประกวดสตาร์ทอัพด้านอาหารในอนาคตและเมนคอร์ส จัดเมนูอาหารจากวัตถุดิบที่โดดเด่นจากทุกภูมิภาคของไทย รังสรรค์โดยเชฟมิชลิน เชฟชุมพลแจ้งไพร เป็นอาหาร 4 คอร์ส มีอาหารไทยขึ้นชื่อ เพื่อช่วยโปรโมทอาหารไทยสู่สายตาชาวโลก ทั้งข้าวซอย ต้มข่าไก่ ต้มยำ ขนมหม้อแกงเผือกภูเขา ผักจากโครงการหลวง ไข่ปลาคาเวียร์จากโครงการหลวงดอยอินทนนท์ เนื้อจากโพนยางคำ ปลากุเลาจากตากใบ รวมถึงเครื่องดื่มเป็นไวน์ไทยจากเขาใหญ่ ใช้ทีมงานทั้งหมด 300 คนในการรังสรรค์เมนูต่างๆ